นั่นนั่นนั่นมีสวยมีสวย เห็นพอยกขากัน โอ้ยนั่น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 
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
พ่อพี่อรไทยบ่อยู่ อยู่ไกลพี่ไม่ได้หาวหาวหาวพี่หาว ปุ่นไปแต่งตัวอยู่เทิงถนนพุ่น บ่สั่นบ่ได้นอนเกียกดินคือเก่า แน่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  บอกบ่ให้ไปยังสิแวะไปอยู่ เออ เออกาแฟกาแฟ กาแฟ ออกมา เฮ้ เย้เห็นสั่งห่าวบ่ได้เลยแล่นไปเลย เกิดว่าหนูจะป้าแม่ตายไปเองจ้า บ่มีแนวกิน
เอาแต่ของกินเดี๋ยวได้กินกลับมาแล้ว เออ
น่ารักมากๆเลยครับขอบคุณค่ะ
เอา
ป้าปอเอาปันใจได้แล้ว โอ้ปันใดล่ะ
เอา
นี่ล่ะค่ะอาบก็จะอาบน้ำแล้วเออ อาบน้ำได้แล้วก็สิใส่ชุดได้บัดนี้ รถจับเด็กหน่อยเลยเด็กหน่อยขี้ดื้อ ออกรถมาจับเด็กหน่อยขี้ดื้อเลย นั่น บ่ได้ใส่ จังแม่น สวัสดีจ้าคุณสวยแม่สมพ่อเต็มน้องลาแอนคุณแม่คุณปานุวัฒน์ อาโวคาโดกินได้ไปจ้าแม่สมโอ้ยยังบ่ทันได้ค้ำเบิงเลยน้องลาแอนเดี๋ยว กลับมาจากเดินก่อนเดี๋ยวสิมาค้ำเบิงเอ้า
เฮ้ย
ยังบ่ได้จับเบิงว่ามันอันนิ่มไป แต่ว่าก็ใส่ลังไว้อยู่หั่นล่ะ โอ้ย โอ้โห นมแสงนมแสงจะไปไหน
ท่านจะใส่ตู้เลยเตรียมตัวออก
จะไปไหนจ๊ะ
จ้ามือตาอันโตเปิดไล่จะเปิดไล่ขายของเล่นบอก
จ้ามื้อนี้หนูขาย
ขายบอก
บ่
มื้ออื่นไปไสบอก
มื้ออื่นตอนไหน
ตอนเช้า
ตอน
ตอนเช้าฮอดค่ำเพราะว่าย่ายว่าสิเปิด ขายผลไม้ แต่บ่แบบว่าขายให้กินนะขายแบบยกถุงเลยนะค่ะมี
อ๋อ
FC ซื้อให้ตัวกัน เอามา FC ย่ายซื้อให้ย่ายกะแบ่งกันมากสินะ
อ๋อ
ย่ายต้องการเชือกหลายสร้างหลายเชือก
อ๋อ
แต่ว่ายายคงไม่มีค่า แรงค่าตัวให้
อ๋ออ๋ออ๋อ
กับข้าวมื้อกลางวันยายให้เป็นว่ามื้อละ100
โอ้โห
แต่ว่ายายคนเดียวเนาะยายจะทำกับข้าวด้วยดูแลผลไม้ด้วยมันไม่ทัน
จ้า ไล่นั่นบ่ อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวนั่นบ่อ๋ออยู่บ้านนี่ซุ้มเขียว
อยู่นี่ละอยู่นี่เลย อยู่นี่เลย
พรุ่งนี้เช้าหนูไปประชุมลูก แต่ว่าพ่อเขาจะ ได้ไปวานเขาบ่ต้องรอเบิ่งค่ะเพราะว่า
เออ ขันมีธุระก็ไปก่อนมือหลังแต่ว่าไล่ยายสิไล่ซุมือมือใดโตไปก็ไป
จ้า อ๋อ
แต่ว่ายายมาบอกไว้มือใดโตว่างโตก็ไปแต่ว่ายายไล่ซุมือเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปสินะ
จ้า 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 เอาช้างไปด้วยไหมอ๋อ
เอาช้างไปด้วยก็ได้ ถ้าว่าช้างไม่สะดวกก็คนไปก็ได้
อ๋อ จ้า
ถ้าช้างไม่สะดวกลาเด้อ
จ้าเดี๋ยวมือได้ว่างเดี๋ยวหนูจะไป
โอเค
จ้า ไปเซ็นซื้อเหรอบ่นี้
ไปกำลังไป
โอ้กำลังสิไป จ้า นุ่มแสงนุ่มแสง
ใส่ ยังวะ
นุ่มแสงบอกว่า มาถามว่าว่างไหมถ้าว่างก็
ไว้ทาย
ให้ไป ที่ซุ้มเขียวเพราะว่ายายแสงแกจะไลฟ์ผลไม้ คือไม่ได้แบ่งขายคือจะขายเป็นถุงเป็นอันนี้เลยถ้าโอ้โห ถ้าแม่แม่ท่านใดสั่งก็คือยกถุงเลยค่ะเพิ่นว่า ยกถุงเลย
เอ๊ะ แล้วก็ยัง สมไรมันหักมันพอก็ได้
ไล่ตัวใดหัก ตัวคือปวงแถะ
ฮะ
ตัวมัดเสือกผิดเตนั่นข้อนั่นเอาอีกแล้ว
โอ้เสียงมันรู้
บอ โอ้ยแม่ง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  บ่แล้วดอกมื้อนี้ เอาหลอดหน่อยไปป่วนสุ่มเขียวใส่บัวสวยก่อนหลอด ปุ่นนอนละบัดนี้
เอ้า
โอ้ย ใส่ได้บ่น้อ ตาย ใบข้าว
แล้วเนี่ยไม่กิน
เหนื่อยใจกับพ่อน่าหลอดว่าสันว่าใช่ค่ะน้องแอนเอาหลอดไปสวัสดีค่ะแม่ฝน
เออ โอ้
แม่น่ะอยู่แต่ลูกน่ะบ่ฮู้อยู่
กินคน
สายมันสั่นไงมันก็เลยจับยาก
มันนี่ก็ไปรอดท้องนะ อันนี้พอนั่งก็รอดดีเถอะ
โอ้ยอาบน้ำแม่ค่ะอันแม่ฝนกว่าสิจับอาบน้ำได้อาบน้ำแล้วแล้วก็พ่วงมาออกมาใส่อยู่ข้างนอกค่ะเพราะว่า ใส่อยู่นั่นบ่ได้แต่สินอนเกียกตมจังซี่แล้วนี่ ก็เลยต้องได้ออกมาใส่น้ำทาง
ไปเขา เอา ข้าวเดียวนี่แม่พ่อหานี่ได้เลย
สายหม่องเกาะมันสั่น ต้องมาแอนเฮ็ดสายยืดมายาวๆเด้อ ยาวก็อย่ายาวแฮงมันสิหลวม พูดเด้สั่งอีก <laughs> ทำมายาวก็อย่ายาวมากเดี๋ยวมันจะหลวมอันนี้มันสั่นเกินไหมค่ะขางหนึ่งเนี่ยบัดนี้ มันจับยากเห็นบ่นี่ลิงหลอด เอาหญ้าให้ก็บ่อยู่ หลอดบ่อยู่แต่พอเป็นงานจ้าว่าซั่นเตะอีกเตะอีก อู้
เอ๊ เลยบ่ฮู้เลยข้างเดียวนี่
ถึงน้ำไหม้ก็จังซี่ล่ะดีด นั่นนั่น มีส่วนหลัง เจ๊เจ๊ ดีดมัวเลย อ้ายเว้ยนะ
เอา
เออ
ดีเด้อบัดนี้
เออ อีถือแสเขาได้ดิฮะ เออ
ไปไหน
เออเออเออย่านละหูย่าน ย่านละบูอยู่
เดี๋ยวนี้เขาใส่ให้หลังบ่ได้เลย
มามาแม่แม่
ต้องหาเสียกฟางมาเขาจะมัดห้อยแต่จักหน่อยสักวัน
ไปหาฟองดาวเสียฟางน้ำขางทางมันเคยมีติ
มันถอดไปบ่หมด ถอยไทย
ใส่แต่โบกับพ่อจ้าน้องลาแอนว่าชุดคือสิบ่ได้ใส่ละเบิ่งทรง
เอา
ใส่ได้อยู่แต่สิยากสิดนนั่นเด้นั่นเสียฟางละนั่นสีขาวนั่นเห็นบ่ ตัวต้องอันนี้ออกมันยาวๆต้นยังนี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย นั่น นั่น แต่ใส่ดาบเตี้ย โอ้ยหมดฝนตกแล้วหมดขั้น เมื่อคืนฝนก็ตกนะ อันนี้บรรยากาศครึมๆบ่แม่นมันสิมาอีก หาไล่หาไล่
นอนบ่ได้
นั่นน่ะนั่นน่ะ หาดีดสุนอีก
ย่างคนหาอย่างได้
นั่นนั่นดีดสุนอีก
มาไว้มาไหม ไป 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 โอ้งานใหม่ไหม
ไปขาหลังขาหลัง โอ้โอ้เหยียบตีน นั่นนั่นนั่นมีสวยมีสวย เห็นพอยกขากัน
เอา
โอ้ยนั่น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  นั่น เล่นรองเท้าแล้ว มือสิใส่เกือบ แต่ว่าขาหลังนี่ดีด โอ้เนาะ
เออเห็นอะไรไหม
แม่ก็อยู่นิ่งนิ่งอยู่เด้ จับบ่ได้ ตัวป่วนนั่นเด้นั่น
ตัวตัวเดียวเงี้ยมันอยู่จังไหน
เอานั่นเด้นั่นอยู่ใต้แล้วเออนั่นนี่จับบ่ถือเสือกอีก
เอา
ยันคนปากแตกเต็มลูกอยู่ <laughs> เอาจักบาทก่อนนะมื้อวานเป็นหยังคือบ่พายางไปเขาสิว่านี่นี่ <laughs> ไปเบิ่งหมอลำก็บ่ส่วนไปไปเขาว่า
เล่นน้ำบ่แตกมาแตกมันตาย เอ้ย เอา
ไปเบิ่งหมอลำคือบ่ส่วนหนูไปนำ
นี่ไงพ่อจะข้าวขอข้าวเดี๋ยวนี้ไหม
โอ้ย ได้บ่ ได้บ่ เตะอีก
อะไรมาเนี่ย
เออถึกแสกะเด้ ถึกแสกะเด้ นั่น
เอา
เอาใส่แต่ชุดอยู่นี่ล่ะ วนใส่ชุดอยู่นี่ล่ะก็ได้แล้วนี่
แม่อยากนั่งเลย
บ่ได้เดินดอกมื้อนี้ เออก็ฮู้อยู่นิ่งอยู่นี่ ใบข้าว โอ้ มีการโยกขาไว้อีก ตายใหญ่ไปกว่านี้เฮ็ดจั่งใดเอา เอื้อเสียงรถเอื้อเอื้อ เอื้อสวัสดีค่ะพี่อุทัยวันโอ้ยเนาะอยู่นี่ล่ะ กักขนาดใบเขาว่าซั่น
ไม่ไหว เขาจับไปน้อง เอา
เดินไปหาแม่ มันดีดเอาน้องก็จับได้ติ โอ้ย แม่จะไปจับซอยพ่อก็มาดีดกัน เย่ ลิงหน่อยนี่เนาะ กินนมกินนมเออ เดี๋ยวรอให้กินนมก่อน กินนมหมดพลังแล้วกินนมก่อนเร็ว <laughs> กินนมก่อนหมดพลังแล้ว เออนั่นเดี๋ยวพญาเสียมกินนมแล้ว อย่ากวน อย่ากวนนะ สิกินนมอย่ากวน
กินนมกินนมเบิ้ล
สวัสดีค่ะแม่นิรมน
กินนม
คนสวยของพี่บัวกินนมกินนมลูกกินนมเอ้ยหลากินนมอีหลากินนม
มาจับให้น้องพ่อเดี๋ยว
กินนมได้ลูกกินนมเออ เอ้าวันนี้ ดากหลุดบ่สายเกาะดาก ได้แล้วค่ะได้แล้วกินนมมาบัดนี้ กว่าจะสำเร็จ โดนไปหลายปาบอยู่พ่อใหญ่สิม อุ้ยแม่งแม่ง หนูเป็นสาวแล้วนะ กินนมแล้ว หมดแห้งแล้วต่อสู้กันก็พอ <laughs> มาจ้าวันนี้เปิดตลาดนะคะแม่ๆมาอุดหนุนได้นะคะ พรุ่งนี้จะไม่ได้อยู่นะจ๊ะก็เลยเลื่อนมาเปิดตลาดวันนี้จ้า ให้พี่กาแฟมาจัดการปุ่นพี่กาแฟ เนี่ยสิไปทางปุ่นสิ โอ้
อันตั้งรับไหม
โอ้แม่งไหม มาพี่กาแฟมา ไปเที่ยวน้ำหนาบ่ กว่าจะได้เดิน